บ้านเมืองจะเรืองรุ่งต้องประดุงศาสนา ศีลธรรมย่อมนำพาปวงประชาจักเจริญ ถิ่นใดไม่เสริมศาสตร์ศีลพินาศธรรมห่างเหิน ถิ่นนั้นย่อยยับเยินความเจริญบ่ห่อนมี ขอความผาสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคย รายการอภิธรรมนำสุขก็มีเสนอท่านผู้ฟังทุกวันนะ ก็เพื่อจะได้นำหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาด้านปรมัตถธรรม มาบรรยายให้สาธุชนได้สดับรับฟัง เป็นขั้นเป็นตอน เพื่อจะให้เกิดความรู้ความเข้าใจ เป็นประกาศพระสัทธรรม เรียกว่าจีรังติฏฐตุอภิธรรมโมโลกัสมิง เพื่อให้พระอภิธรรมสถิตสถาพรอยู่ในโลกนี้ตลอดสิ้นกาลนาน อาตมาได้นำเรื่องของพระปรมัตถธรรมอันเป็นส่วนแห่งปรมัตถเทศนา อันเป็นธรรมาธิฐาน ได้มาบรรยายช่วงนี้ก็บรรยายอยู่ช่วงโลกุตตรธรรม และอาตมาก็ได้ได้นำเหตุให้เกิดโลกุตตรธรรม มาบรรยายให้สาธุชนได้สดับรับฟังกัน โลกุตตรธรรมแปลว่าธรรมที่พ้นจากโลก หรือโลกุตตรจิตแปลว่าจิตที่อยู่เหนือโลกก็ได้พ้นโลกก็ได้เหนือโลกก็ได้ การอยู่ในโลกแต่ไม่ให้โลกนั้นมาเกาะมาติดนั่นเขาเรียกว่าโลกุตตรธรรมแบบพระอริยเจ้าทั้งหลาย พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านพ้นจากกิเลสแล้ว เพราะท่านเข้าถึงโลกุตตรธรรม จิตท่านพ้นจากความโลภความโกรธความหลง เหมือนใบบัวนี่แหละจิตของพระอริยเจ้าเหมือนใบบัว ใบบัวในที่พ้นน้ำใบบัวนี่อาศัยน้ำ แต่ใบบัวเนี่ยมันไม่ซับน้ำบัวนี้อาศัยน้ำแต่ใบบัวไม่ซับน้ำนะ จิตของพระอริยเจ้าเหมือนกัน ท่านอาศัยโลก อาศัยสังขารและโลกนี้อยู่ แต่ว่าจิตของท่านไม่ผูกติดอยู่ใน เรื่องลาภสักการะ ยศศักดิ์ถาบันดร คือสิ่งเหล่านี้ท่านละวางได้หมดท่านหมดเหตุปัจจัยที่จะต้องอยู่กับโลก แต่ท่านก็อนุเคราะห์โลกนะพระอรหันต์ทั้งหลาย เหมือนดอกไม้ที่มันเบ่งบาน เมื่อเบ่งบานแล้วมันก็จะ ถึงกาลเวลามันก็อับเฉาแตกสลายเป็นไปในที่สุด เหมือนพระอรหันต์ทั้งหลายท่าน พ้นจากกิเลสแล้วท่านก็ทำประโยชน์แก่ชาวโลก ให้โลกนี้ได้ที่พึ่งได้อาศัย แต่ธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดโลกุตตรธรรมเนี่ยญาติโยมเรียกได้หลายนัยยะนะ จะเรียกว่าเจริญวิปัสสนาก็ได้ จะเรียกว่าเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการก็ได้ จะเรียกว่าเจริญอริยมรรคมีองค์แปดก็ได้สรุปแล้วว่าแนวทางอันใดเป็นไปเพื่อการขัดเกลาเป็นไปเพื่อละเพื่อวางทางอันนั้นเรียกว่า เป็นทางที่เป็นเหตุให้เกิดโลกุตตรธรรม เป็นเยยธรรมธรรมที่พึงตรัสรู้นะ พระธรรมคำสอนนี้เป็นสวากขาตธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วและเป็นสันเลขธรรม เป็นเครื่องขัดเกลายิ่งเรา เข้าไปสู่พระธรรมคำสอนมากเข้าใดใจก็ยิ่งละยิ่งวางมากเท่านั้น ยิ่งปฏิบัติธรรมใจมันยิ่งเหินห่างจากลาภสิโลกะนะเรื่องยศเรื่องศักดิ์เรื่องตำแหน่งเรื่องการบริหารการปกครองเนี่ย มันเบื่อหน่ายอยู่ ท่านบอกว่าจิตใจท่านบอกว่ามันออกห่างจากเรื่องเหล่านี้ เห็นป่า เป็นที่ร่มรื่นเป็นที่สงบ ท่านจึงปรารภสันติบทคือความสงบเป็นหลัก แต่ว่าเหตุปัจจัยที่จะเข้าถึงโลกุตตรธรรมวันก่อนอาตมาก็ได้นำเรื่องของการเดินจงกรม ในแนวสติปัฏฐาน คือจะเรียกสติปัฏฐานก็ได้จะเรียกว่าเจริญวิปัสสนาก็ได้ถูกทั้งนั้นไม่ผิดหรอกนะ แนวทางที่จะทำให้เกิดโลกุตตรธรรม แต่ในพระไตรปิฎกท่านแสดงเหตุให้เกิด โลกุตตรธรรมหรือวิปัสสนาเนี่ย มีสองอย่างก็คือหนึ่งปรโตโคสะฟังให้เข้าใจเรื่องรูปไม่เที่ยงเรื่องนามไม่เที่ยงนี่แหละ ปรโตโคสะศึกษามาดีตามพระไตรปิฎกอรรถกถาและฎีกา สองโยนิโสมนสิการการกำหนดถูกกำหนดรูปถูกนามถูกตามความเป็นจริง แล้ววิปัสสนาก็จะเกิดขึ้นแนวทางให้เกิดเข้าถึงโลกุตตรธรรม อุบายนะว่าคนจะเจริญวิปัสสนาต้องรู้ตัววิปัสสนาวิปัสสนาก็คือตัวปัญญา ปัญญาแปลว่าเห็นแจ้งตามความเป็นจริง เห็นแจ้งโดยความเป็นรูปเป็นนามนะคนส่วนมากเห็น โดยความเป็นคนเป็นสัตว์แต่วิปัสสนาเนี่ยตัวปัญญาเห็นเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามนี่อย่างนี้ ประการที่สองที่ว่าวิปัสสนาศัพท์นี้แปลว่าเห็นต่าง เห็นจะต่างจากชาวโลกเขาเห็นกัน ชาวโลกเขาเห็นว่ารูปสวยรูปหล่อเสียงดี แต่ว่าวิปัสสนามันเห็นต่าง เห็นรูปว่าเป็นของไม่สะอาดเป็นอสุภะอย่างนี้เปื่อยเน่าผุพัง มีกลิ่นเหม็น ทุกส่วนในร่างกายท่านเรียกว่าเป็นที่ประชุมรวมลงซึ่งของอันไม่สะอาด นะเป็นที่ รังเกียจเป็นที่อาศัยของหมู่หนอนท่านว่าปูโลนานัปปการัสสะเต็มไปด้วยของอันไม่สะอาด ของบุรุวกาชาติที่มันชอนชัยอยู่ คือเห็นเป็นของไม่สวยไม่งามเนี่ยเราเห็นต่างเห็นวิเศษก็หมายความว่า รูปแต่ละรูปนะมันแตกดับเฉพาะตนเป็นปัจจตลักษณะ สิ่งที่เราเห็นแต่ละขณะก็แตกดับในเวลาเห็นเสียงที่เราได้ยินแต่ละขณะก็แตกดับในเวลาเราได้ยิน กลิ่นที่มากระทบจมูกแต่ละขณะมันก็แตกดับในเวลากระทบรสอาหารที่กระทบลิ้นกระทบแล้วก็แตกดับดับสลายในเวลากระทบนั้นแหละกลืนลงในลำคอก็หมด เย็นร้อนอ่อนแข็งที่มากระทบผิวกาย มันก็แตกดับในเวลากระทบนั้นแหละ ความรู้สึกที่ไประลึกรู้เฉพาะสิ่งที่กระทบปรากฏแต่ละอย่างที่มากระทบนั่นท่านเรียกว่ารูปทั้งนั้นเลยรูปทางตารูปทางหูรูปทางจมูกรูปรูปทางลิ้นรูปทางกายที่เรียกว่ารูปเพราะว่ามันแตกสลายเป็นไปในที่สุด ส่วนความรู้สึกนึกคิดทางด้านจิตใจเป็นนาม กายยืนเดินนั่งนอนมันก็เป็นรูปนะรูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอนที่เรียกว่ารูปเพราะมันแตกสลายในขณะที่ระลึกรู้นั่นแหละ ก้าวไปแต่ละก้าวรูป เดินยกขณะใดมันก็รูปมันก็แตกดับในเวลายกรูปเหยียบดับรูปยกจึงมีแน่ ความรู้นะคือตัววิปัสสนารูปกายเป็นตัวกรรมฐานเป็นตัวอารมณ์เวลาย่างรูปกายย่างเป็นตัวกรรมฐาน ปัญญาที่ไปรู้อาการของกายย่างมีเบื้องต้นแล้วก็มีที่สุดขณะหนึ่งนั่นเขาเรียกว่าวิปัสสนา วิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้ง ว่ารูปเนี่ยมันเป็นว่าการเดินนั้นมันเป็นรูปมันแตกสลาย ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านก็อธิบายไว้ดีว่ารูปไม่เที่ยงแต่ละขณะเวลาเหยียบเวลายกเนี่ยมีเบื้องต้นและที่สุด อาทิอันตะวันตะตายะอนิจจโต ปัญญาเห็นรูปปรากฏมีเบื้องต้นและก็มีที่สุดนั่นเรียกว่าอนิจจโตคือความไม่เที่ยง วิปัสสนาไม่ใช่รูปวิปัสสนาเป็นชื่อของตัวปัญญาปัญญาไปเห็นรูปยกปรากฏ อาการเหยียบหมดไปอาการยกจึงมีนั้นปรากฏทีละขณะเวลาย่างปรากฏขณะยกหมดไปขณะย่างจึงมี เวลาเหยียบปรากฏรูปย่างดับไปรูปเหยียบจึงมีเป็นคนละขณะ รูปเหยียบไม่ถึงรูปยกรูปยกไม่ถึงรูปเหยียบ เนี่ยคือตัวกรรมฐานนะเดินเนี่ยเป็นตัวกรรมฐานแต่ปัญญาที่ไปรู้เหยียบขณะหนึ่ง ปัญญาที่ไปรู้ยกขณะหนึ่ง ปัญญาที่ไปรู้ย่างขณะหนึ่งปัญญาที่ไปรู้เหยียบขณะหนึ่ง รูปแต่ละรูปไม่ถึงกัน รูปเหยียบไม่ถึงรูปยก รูปยกไม่ถึงรูปย่างรูปย่างไม่ถึงรูปเหยียบหรือจะพูดว่าขณะเหยียบไม่ถึงขณะยก ขณะยกไม่ถึงขณะย่าง ขณะย่างไม่ถึงขณะเหยียบ ปัญญาที่ไปเห็นแยกขณะแต่ละขณะนี่เขาเรียกว่าคณิกะสมาธิ และปัญญาที่ไปรู้เขาเรียกว่าคณิกะปัญญาไปเห็นรูปมันขาดตอนเขาเรียกว่าสันตติมันขาด อนิจจโตคือปัญญาเนี่ยคือไปรู้เห็นตามความเป็นจริง เดินไปแล้วก็เดินกลับยกย่างเหยียบยกย่างเหยียบ เวลาเดินจงกรมอยู่เวลาจิตคิดปัจจุบันไม่ใช่อยู่ที่เดินนะ เวลาเราเดินจงกรมอยู่เวลาจิตคิด ตัวปัจจุบันอยู่ที่จิต จิตมันคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้นะให้สังเกตที่จิตนะจิตมันมีอารมณ์อย่าไปตามดูอารมณ์ ต้องสังเกตดูที่จิตเมื่อสติมารู้จิต จิตมันก็จะทิ้งการปรารภถึงอารมณ์ ไปเดี๋ยวคิดเรื่องนี้อ้าวพอทิ้งเรื่องนี้ไปคิดเรื่องโน้นให้เห็นว่านามคือจิตที่คิดเรื่องนี้อ้าวพอทิ้งเรื่องนี้ไปคิดเรื่องนั้นนะจิตเก่าจิตใหม่ นามนี้ก็ไม่เที่ยง เห็นนามคือจิตเนี่ยมันปรากฏโดยความไม่เที่ยง ถ้าจิตไม่คิด เวลาเสียงมากระทบหูเวลาญาติโยมอยู่ที่บ้านหมาเห่าบ้างรถมอเตอร์ไซค์บ้างเสียงเครื่องบินเสียงเรือบ้าง จิตน้อมไปหาเสียงถ้าเดินจงกรมอยู่ถ้าจิตน้อมไปหาเสียงปัจจุบันอยู่ที่เสียงไม่ใช่อยู่ที่เดิน บางคนไปบังคับจิตไปดูอาการของกายเดินอย่างนี้เรียกว่ากำหนดผิดเพราะปัจจุบันมันอยู่ที่จิต อยู่ที่เสียง จิตน้อมไปหาเสียงปัจจุบันต้องกำหนดที่หูโยม ถ้าจิตน้อมไปหาเสียงเราจะรู้เสียงโดยความเป็นบัญญัติว่านี่คือเสียงเรือ นี่คือเสียงหมานี่คือเสียงรถนะถ้ามันเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เราจะมีคำว่าชอบและไม่ชอบ การกำหนดเสียงต้องเอาความรู้สึกคือตัวสตินั้นมากำหนดที่หู เสียงจะเป็นเสียงคนเสียงสัตว์เสียงรถเสียงเรือเสียงมีหน้าที่มากระทบหูเท่านั้นอนิทัศนะแปลว่าเห็นไม่ได้นะเสียงเห็นไม่ได้ไม่มีตัว สัปปติฆะแต่กระทบได้ กระทบแล้วเป็นไงเสียงกระทบหูขณะใดก็ดับขณะนั้น เสียงท่านจึงสรุปลงโดยความเป็นรูปแปลว่าแตกสลายกระทบหูขณะใดก็แตกสลายเวลานั้น ปัญญาที่มารู้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยโยมเขาเรียกว่าเจริญวิปัสสนา เจริญวิปัสสนาก็คือมาเจริญปัญญามารู้เห็นสภาพของเสียงกระทบและดับนี่เห็นธรรมะ เขาเรียกว่าปัจจัตตลักษณะลักษณะของเสียงกระทบแล้วมันก็ดับอย่างนี้อ๋อถึงบางอ้อนะ เขาเรียกว่าเจริญวิปัสสนาตัวเสียงกระทบแล้วมันก็ดับจะรู้หรือไม่รู้มันก็เป็นอย่างนั้น เสียงกระทบและดับมันก็ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัววิปัสสนา แต่ปัญญาที่ไปเห็นเสียงกระทบและดับต่างหากนี้คือตัววิปัสสนาเอาตัวรู้นะคือตัววิปัสสนา รู้ว่ารูปเสียงมันไม่เที่ยงเสียงเป็นรูปนะกระทบแล้วก็ดับนี่ของรูปเสียง ถ้าเสียงไม่มีกระทบหู เราก็กำหนดดูรูปเดินต่อไปเดินไปเดินกลับเดินมันปวดมันเมื่อยก็กำหนดรูปนะรูปเป็นทุกข์ ปวดขาปวดหัวเข่าบางทีปวดไหล่นะเวลาเดินจงกรมโอ้ยมันปวดจริงๆเวลามันปวดไหล่ปวดขาอย่างเนี้ยสติมันไปอยู่ที่เวทนาแล้วรูปเป็นทุกข์นะทำความเข้าใจถูกปวดนะมันเป็นทุกข์ ทำความเข้าใจถูกว่าเป็นทุกข์ถามว่าจะเดินต่อไปได้ไหมได้แต่อิริยาบถนี้ไม่เป็นที่สบาย เดินไปแล้วใจกระสับกระส่าย แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วสติปัญญาทุกขเวทนามันน้อยลงแต่ว่าสติปัญญามันเจริญก็ควรเปลี่ยน การเปลี่ยนด้วยความเข้าใจถูกอย่างนี้เขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการ เปลี่ยนด้วยเห็นประโยชน์เรียกว่าสาธกะสัมปชัญญะ เห็นประโยชน์แล้วก็จึงเปลี่ยน เปลี่ยนจากเดินมานั่งนะ เวลานั่งก่อนจะนั่งเราก็ค่อยก้มกายแล้วก็นั่งปกติยังไงเราก็นั่งอย่างนั้นสังเกตนะโยมนะ เวลาย่อกายพลิกขาย่อกายลงย่อแขนลงย่อหลังลงย่อขันลงหัวเข่ากระทบพื้นรู้เป็นรูปหนึ่งยกก้นกระทบพื้นเป็นรูปหนึ่ง เท้ายันพื้นเป็นรูปหนึ่งก้นนั่งลงกระทบเป็นรูปเป็นรูปหนึ่ง พับขาวางขาเสร็จ ขยับไม้ขยับมือขยับเท้าให้ทำความรู้สึกว่าเป็นรูปหนึ่งรูปหนึ่งเรื่องคำบริกรรมอย่าไปซีเรียสกับมันนะโยมนะ ให้เข้าใจว่าเป็นขณะหนึ่งขณะหนึ่ง วิปัสสนาไม่ใช่แต่ละขณะแต่ละขณะ แต่ละรูปแต่ละรูปรูปพลิกรูปเปลี่ยนรูปวางรูปกระทบมันไม่ใช่ตัววิปัสสนา แต่ปัญญาที่ไปเห็นรูปแต่ละรูปแต่ละขณะที่กำลังเป็นไปต่างหากความรู้ต่างหากเป็นตัววิปัสสนา พอนั่งเรียบร้อยจะนั่งขัดสมาธินั่งเก้าอี้นั่งพิงต้นเสาตอนนี้จับความรู้สึกแล้วเพราะรูปนั่งเป็นรูปนิ่งต้องสังเกตที่นาม นามเนี่ยมันจะน้อมไปในกายเบื้องบนบ้างน้อมไปท่ามกลางบ้างไปกายเบื้องล่างบ้าง เวลาเรานั่งอยู่ความรู้สึกสัมผัสไว้ที่กายสติอันเป็นไปในกาย เวลาหายใจเข้าความรู้สึกน้อมไปกายเบื้องบนรูปนั่งส่วนบนมีศีรษะเป็นปัจจุบัน พอหายใจเข้าทรวงอกไหวตึงนิยมมันจิตมันจะมารู้ไหวตึงที่อกแสดงว่าจิตวางรูปนั่งส่วนหัวแล้วรูปนั่งเก่าส่วนหัวดับจิตจึงมารู้รูปนั่งส่วนทรวงอก บางทีบางคนบางทีท้องไหวตึงจิตไปรู้ไหวตึงที่ท้อง จิตวางรูปนั่งส่วนอกจิตทิ้งและส่วนอกจึงไปรู้รูปนั่งส่วนล่าง ปัญญาที่ไปเห็นนามมันน้อมไปหากายใหม่มันทิ้งกายนั่งเก่าและจึงไปรู้กายนั่งใหม่ พูดสำนวนผู้ปฏิบัติธรรมเรียกว่าเห็นรูปเก่าดับไป เห็นรูปใหม่อารมณ์ใหม่กายใหม่เกิดขึ้น คือแยกขณะเวลาปฏิบัติที่ถ้าคำพูดต้องแยกอธิบายเพื่อจะให้เห็น แต่เวลาปฏิบัติธรรมไม่ได้บอกว่านี่คือหัวคืออกคือ ก้นคือขานะท่านบอกว่าการเจริญสติอย่ากำหนดหมายโดยอนุพยัญชนะแต่ที่พูดนี้เพื่อจะให้มองเห็นเพื่อความเข้าใจนะอาศัยบัญญัติเราจะย่างเข้าไปสู่สภาวะปรมัตถ์ เมื่อเข้าถึงสภาวะแล้วเขาไม่พูดกัน มีแต่ตัวรู้กับตัวถูกรู้ แล้วเมื่อรู้แล้วมันก็ละวางนี่จุดประสงค์สูงสุดของวิปัสสนารู้เพื่อละ รู้เพื่อวาง เห็นรูปแต่ละรูปที่ปรากฏแก่ความรู้สึกนะมันปรากฏแล้วมันก็ดับไปสิ้นไป เห็นนามแต่ละนามความรู้สึกที่นึกคิด มันปรากฏแก่ความรู้สึกมันก็ดับไปหมดไปเมื่อใดเห็นว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง เมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกเอสะมัคโควิสุทธิยา นี้คือทางออกจากทุกข์เป็นแนวทางที่เราจะต้องปฏิบัติกัน นั่งยืนนอนสามอิริยาบถนี้เป็นอิริยาบถนิ่งต้องสังเกตที่นามนะโยมนะ เอาความรู้สึกไปดูอาการของนามที่มันน้อมไป แม่เวลามันไวนะโยมนะปั๊บเดี๋ยวหมดเวลาอีกแล้ว วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพผู้บรรยายต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าอภิธรรมนำสุขลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษาพูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังและผู้สนับสนุนรายการโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร